ที่หนึ่งอะไรลูก
โรตี จ๋า ยืดตึก
<laughs>
ท่าที่หนึ่งมอเตอร์ไซค์
ท่าที่สองสี่ท่าที่หนึ่งไปแล้วท่าที่สอง
แง่
<laughs> ต่อไปท่าที่สาม10ท่าเราจะได้ขึ้นนะ ท่าที่สาม
ถ้าอดลม อดลมขี้
<laughs> ท่าที่สี่ท่าอะไร
ถ้าแม่ก็คุณ
ไปขึ้นไป ทำท่าที่สี่ ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าท่าอะไร
ถ้าสไปเดอร์แมน
ท่าที่ห้าสไปเดอร์แมน
ขี้แตก
<laughs>
ท่าที่หนึ่งคน
ท่าที่หกท่าที่หกอะไร
ท่าที่หนึ่งคนปวดขี้
ท่าที่หกคนปวดขี้ ท่าที่หกคนปวดขี้
แล้วปวดขี้
<laughs> ท่าที่เจ็ด
ท่าบุดเกาะ
ท่าที่เจ็ด
ท่าบุดเกาะก็เอา ท่าบุดที่
ท่าที่แปดท่าอะไร
ท่าทุกปีท่าบุดอุดอุด
ท่าหมูอุดท่าที่แปดท่าหมูอุด
อุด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 
ท่าที่เก้าท่าอะไร
ท่าสไลเดอร์มัน
ท่าที่เก้า
ท่าสไลเดอร์มัน ท่าสไลเดอร์มัน
ท่าที่10สุดท้ายแล้ว ท่าอะไรทีเนี้ยคิดไม่ออกแล้ว
ท่าไหว้พระ
ตึง <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายคนอยากเล่นต่อ